มันตีนอ่ะ
เอ้าอะไรเนี่ย
เล่นลิ้นหน่อย
ผมก็ตอบดีๆไหมครับ
บ้านเรียกดีอ่ะ
เอ้า
แล้วมึงกูต้อง
จะให้พูด
ที่อะไร
จะให้พูดนะครับ
ไอ้สัตว์ตอนแรกมึงก็บอกว่ามึงบอกว่ามึงพูดผิดอ่ะมึงบอกว่ามึงผิดอ่ะมันใช่อ่ะผิดว่าปัญญาอ่อน
มึงไม่ขอโทษอ่ะ
ถ้ามึงรู้ตัวจริงว่ามึงผิดทำไมมึงไม่ขอโทษอ่ะมึงต้องตอบ
อ้าวทำไมต้องขอโทษครับทำไมต้องขอโทษ
พวกมึงไม่ตั้งใจบอกมึงไม่ตั้งใจ
เออไม่ตั้งใจไม่เหรอไม่ขอโทษอ่ะ
อ่ะแล้วไม่ตั้งใจมันก็ไม่ต้องขอโทษหน่อยครับทำไมก็ไม่ต้องขอโทษก็ได้ทำไม
งั้นก็งี้ดิวะ ไม่ตั้งใจวะไม่ขอโทษ
เดี๋ยวก่อน
กวนสตีนบอกเล่นลิ้นบอกด่ากูปัญญาอ่อน
ใครแล้วมันคือใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรกูด่ามันตอนไหนยอดไอ้เหี้ยนี่แต่งเรื่องจัดโอ้ยเหี้ยแต่งเรื่องจัด กูยังไม่พูดอะไรไปยอดไอ้เหี้ยนี่พูดเองเลยแต่งเรื่องเองเลย
ที่นี่เขาจอดรถ
ด่าหัวแก๊งแรกหวย
อ๋อเออเลย
เก๋าดีนี่หว่าเฮียกูชอบอ่ะ
ใครก็ตาตีนอยู่ดี
อ่ะแล้วไงตรงนี้คือกูไม่อนุญาตให้มึงพูดแล้วไอสัตว์ไม่ต้องพูดแล้วจบ ไม่ต้องพูดแล้วจบไอสัตว์
อ๋อพูดคำหยาบ
พูดกูแจ้งใบนะไอสัตว์พูดกูแจ้งใบนะ หุบปากถ้าคนตายหมอไม่ต้องชุบ
ไม่ให้ค่าเสียเวลา10,000พี่เอาปะ ไม่ได้ช่วยพี่ให้ค่าเสียเวลา
แป๊บนึงดูก่อน
ได้
รับไม่ได้รับไม่ได้
โอ้ปัญญาอ่อนจัดไอ้เหี้ยค่าเสียเวลาเพอเจอ
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันติดตัวเหี้ยอะไรบอกขอดอติดหน้าโอ้ยเพอเจอจัดเลยเหี้ย
เช็คบัตรหนะครับว่าเขาชื่ออะไรนามสกุลอะไรมีกงมีแก๊งหรือเปล่าเช็คเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้คือแยกย้ายได้ไหมครับอย่างเงี้ยนะ
แยกย้ายอะไรครับแยกย้ายอะไรแยกย้ายอะไรให้ง่ายไปเปล่าเฮ้ย
อ๋อคือขึ้นเสียงทำไมครับ เหี้ยหน้าไข่ดาวเอ้ย
ว่าไงน้อง
โหครับมีอะไรข้องใจป่ะครับคุณหล
มีปัญหาครับมีปัญหาแน่ๆแหละ
ไม่หาเรื่องอะไรครับ
อยากรู้ก็ไปทำ
เฮ้ยหมาขี้เลื้อนหมาขี้เลื้อน โอ้ยไปยาวอ่ะเอ้ยเหี้ยยังเอ๋ยอยู่เลย อุ้ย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  อย่ากูมีอาวุธนะไอ้เหี้ยยังโดนกูแล้วอ่ะ อาวุธกูก็ไม่มีภูมิใจใช่ไหม
ไปไหนแล้ววะอ๋อ
ไปทำอะไรเขามาเนี่ย
บัฟทวิตครับ
อ้าว <laughs> ไปบัฟเขาทำไมเนาะ
หมันไส้ใช่ไหม
มันไส้มียาวขึ้นแก้วตีกูเลยดีกว่าไป
มันเอ๋อพี่มันดูเอ๋อพี่